สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม Hearthstone สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับการรวม deck meta นะ ตามที่มีคนขอมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เลยทำให้ก่อนที่ใจจริงผมเนี่ย อยากจะรออีกสัก สองสาม วันนะ ให้ meta มันนิ่งกว่านี้นะครับ แต่เมื่ออยากดูก็จัดไปนะครับ เอาละเรามาเริ่มกันที่อันดับหนึ่งนะครับ deck แรกเลย win rate สูงสุด หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคือ midrange ชาแมน ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ at The Hunt Shop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop deck นี้นะครับ อันดับหนึ่งนะครับ หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ win rate นะครับสำหรับชาแมน midrange ที่ผมนำเสนอไปเมื่อคลิปที่แล้วนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้น deck นี้ผมจะไม่พูดเยอะนะ เพราะผมอธิบายไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นการ buff นะ minion อย่างเด็กถือกระเป๋านะครับ Murloc Glowfin พวกนี้ด้วยการ์ด buff อย่างเทอร์บูลัสและการ์ดเวทฝูงบินไฟฮอกนะครับ ในการทำให้ตัวนี้ลงมา สอง ตัวก็ต้องมีเวทคาราห้าอยู่บนมือด้วยนะ อันนี้อธิบายหมดแล้วนะ ไม่พูดเลยดีกว่านะครับ ลองไปดูกันในคลิปเองกันละกันสำหรับ deck อันดับหนึ่งอันนี้นะครับไปต่อไปเลยนะครับดูความรวดเร็ว ส่วนอันดับที่ สอง และเป็น tier หนึ่งอยู่ก็คือ deck Aggro Paladin ซึ่งเป็น deck เก่าแล้วนะ แต่ว่า win rate มันยังไม่ตกนะครับยังเก่งอยู่นะครับ ซึ่งของใน deck นี้ไม่มีของใหม่เลยนะครับ มีแต่ของเก่าล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนไม่ได้ซื้อชุดใหม่ก็เล่นได้นะ ก็เป็นการ spray board ด้วย minion ค่าร่ายหนึ่งตัวเล็กๆนะครับ โดยจำนวนมหาศาลนะ และสังเกตดูพลังโจมตีจะเป็นหนึ่งหมดเลยนะครับทำไมนะเหรอ เพราะว่ามันมี minion ค่าร่ายสองตัวนี้นะพูดงานยุ่งร่ายสองนะคำรามสู้ศึกมอบบวกหนึ่งบวกหนึ่งให้ minion พลังโจมตีหนึ่งของเราทั้งหมดนะครับ ก็เมื่อเรา spray board ด้วยตัวหนึ่งหนึ่งพวกนี้เยอะๆ เราก็สามารถ buff ได้ด้วยหุ่นงานยุ่งนะครับ หรือถ้าไม่มีพวกนี้ขึ้นมือนะครับ ก็ใช้เวทร่ายสามอย่างระดมพลเรียกนักรบ Silverhand ออกมา สาม ตัวได้ แล้วก็ buff มัน การ buff เนี่ยจะได้จากหุ่นงานยุ่งนะครับหนึ่งอย่าง และ Flash Sale นะครับอีกหนึ่งอย่างเรียกเครื่องจักรหนึ่ง สองที่มีโล่ศักดิ์สิทธิ์ยั่วยุ มอบบวกหนึ่งบวกสองให้ minion ของเราทั้งหมดนะครับก็เป็นการ buff นะ และอันสุดท้ายซึ่งเป็นตัวเพิ่ม damage หลักใน deck นี้ก็คือรัศมี Crusader ทุกครั้งที่ minion ฝ่ายเราโจมตีมอบบวกสองบวกหนึ่งให้มันมีผลนาน สาม turn นะครับ deck นี้นะถ้า deck เรา spray board เยอะแล้วก็มี Crusader ตีได้สักครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคลียร์ยากแล้วนะครับ ก็สามารถจบเกมได้เลยใน turn ที่ ห้า หรือ turn ที่ หก แต่ถ้าคู่ต่อสู้สามารถเคลียร์บอร์ดได้นะครับ และการ์ดเราหมดมือก็เตรียมตัวแพ้ได้เลยนะ เพราะว่า deck นี้นะครับการ์ดจั่วเนี่ยมีน้อยมากนะมีจั่วแค่หัตถ์แห่งอาดาวเท่านั้นที่จั่วการ์ดหนึ่งใบ และค้อนเออร์ไซที่จั่วการ์ดค่าได้สูงสุดออกจาก deck เรา หมดแล้วแค่นี้เองนะครับ แล้วก็นี่ก็ช่วยจั่วได้นะ เทเซอร์กิลตัวม่วงสุ่มร่ายเวทค่าร่ายสองหรือต่ำกว่าจาก deck ก็คือจั่ว หัตถ์แห่งอาดาวมาใส่ตัวเองนะครับ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ หมดแล้วนะครับ จั่วการ์ดน้อยนะครับ deck นี้นะ ก็ราคาถูกสมราคานะครับ แต่ว่าก็ยังเก่งอยู่ ไปต่อกันเลยที่ deck ที่สามนะครับ อันดับสาม Mage วิญญาณธาตุก็มี win rate หกสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ deck Mage วิญญาณธาตุนะ ก็เป็นการลงวิญญาณธาตุลงมากดดันคู่ต่อสู้เรื่อยๆ และจบเกมให้ไวนะครับ เหมือนกับ deck ตีตีทั่วไป ซึ่งตัวทีเด็ดใน deck นี้ที่ดีกว่า deck ไอ้ Paladin ก่อนหน้านี้นะ อันดับสองสำหรับผมผมคิดว่าคือการจั่วการ์ดนะครับ มีตัวนี้นะเสมียนบันดาลนะร่ายสามได้สอง สองแต่ถ้า turn ก่อนหน้านี้นะครับ เราเล่นวิญญาณธาตุมาแล้วจะมีความสามารถพวกพ้อง เรียกร่างก๊อปปี้ของ minion ตัวนี้ออกมาอีกหนึ่งตัว และเมื่อตายเสียงสุดท้ายจั่วการ์ดเวทมนต์หนึ่งใบ ใน deck เราเวทก็จะมีแต่เวทยิงนะครับ ซึ่งเป็นเวทไฟนะ ทั้งน้ำพุเพลิง บอลเพลิง และร่ายสองตัวนี้ลุกไหม้ฉับพลันนะครับ นี่ร่ายห้า Solar Flare ด้วยนะครับทำความเสียหายล้วนๆเป็นเวทไฟ ก็ต่อยตีนะครับ แบบเดิมไม่มีการ์ดใหม่นะครับ เช่นกันสำหรับ deck นี้นะครับ ใครเอาไปจัดก็จัดกันได้นะครับ ราคาไม่แพงมากเหมือนกัน อันดับสี่นะครับก็ Aggro Demon Hunter นะ deck ต่อยตีเช่นกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ win rate นะครับ ก็ยังอยู่กับ deck แนวตีอีกเช่นเคยนะครับ ก็ต้องจบเกมให้ไวอีกนั่นแหละนะครับ deck Demon Hunter เจ็บนะมีแสงนี้ด้วยนะครับ อย่างฝังเข็มเข้าไปนะครับ deck นี้ก็เหมือนกับ deck ที่ผม ทำไปแล้วนะครับ เมื่อ สองคลิปก่อนมั้งทำไปแล้วนะครับสำหรับ deck Demon Hunter ตีนะ มีตัวตีข้ามโยยุอย่างเคฟันฟิรี่นะครับ เมื่อถ้ามีโยยุบนสนามเนี่ยเราจะไม่สนใจมันได้ ตีเข้าหน้าได้ด้วย มี combo จากการ์ดชุดใหม่นั่นก็คืออสรพิษยืนยงนะครับ combo คู่กับภูตนิทราที่มีจำศีลนะ เพราะไอ้งูนี้บอกว่าถ้ามี minion จำศีลจะลดค่าร่ายลงสี่ หมดแล้วนะครับ deck นี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะแหละ ก็ทำไปแล้วนะครับในคลิปไปไล่ดูกันเองกันแล้วกันครับ Demon Hunter เจ็บนะ deck win rate อันดับห้านะครับ อันสุดท้ายสำหรับวันนี้คือ Warrior มังกรนะ ก็เป็น deck รูปแบบโจมตีอีกนั่นแหละนะครับสำหรับ Warrior deck นี้คงเคยเห็นผมต่อสู้หลายครั้งแล้วมั้งสู้กับมันนะครับ ไม่ได้เอาไว้เล่นนะ ก็จะเน้น ลง minion ตัวเล็กมานะทำ damage ให้ไวที่สุดนะครับ key หลักของ deck นี้นะครับที่ทำให้เก่งมีอยู่ สอง อย่างนะคือนักแกะสลักหินนะครับ ตัวนี้ร่ายสอง เมื่อจบ turn ของเราสุ่มมอบบวกสองบวกสองให้ minion ฝ่ายเราที่พลังชีวิตไม่เต็ม นะใบนี้ก็ combo ได้กับร่ายหนึ่งพื้นที่ Sanguine Depths สร้างความเสียหาย หนึ่ง แต้มให้ minion หนึ่งตัวและมอบพลังโจมตีบวกสอง ช่วงต้นเกมครับมังกรตัวเล็กนะแล้วก็ลงนี่มานักแกะสลักหิน หรือว่าจะเป็นพ่อค้ามงกุฎดอกไม้นะครับคล้ายๆกันตัวนี้จะมอบหนึ่งหนึ่งให้มังกรฝ่ายเราตัวอื่นทั้งหมด ไอ้หนึ่งตัวไม่ใช่ทั้งหมดหนึ่งตัวนะบนสนาม แล้วก็ตัวปิดเกมอีกใบของ deck นี้นะครับก็คือตัวตำนานชุดใหม่ร่ายเจ็ดโลกอสนักสู้นองเลือดนะครับเรื่องชื่อจู่โจมเสียงสุดท้ายเรียกนักสู้นองเลือดจากมือหนึ่งตัวมันได้รับบวกห้าบวกห้าและสุ่มโจมตีศัตรูหนึ่งตัวนะครับก็เผลอๆนะถ้าเราถือไอ้พวกเนี้ยเจ็ดเจ็ดตัวอื่นอยู่บนมือนะนักรบนองเลือดเนี่ย มันก็จะบวกห้านะครับบวกห้ากลายเป็นสิบสอง สิบสองสามารถสุ่มตีเข้าหน้าคู่ต่อสู้ได้ถ้าโชคดีนะครับถ้าเขามี minion ก็อาจจะตีใส่ minion ก็อาจจะโชคไม่ดีตรงนั้นไป เน้นตีนะครับไม่มีอะไรมากลงมังกรมาแล้วก็ buff ด้วยนักแกะสลักหินหรือพ่อค้ามงกุฎดอกไม้ แล้วก็พอกลางเกมครับก็ลงโลกอสนักสู้นองเลือดมาเพื่อหวังจะจบเกมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นของที่ดีสำหรับ deck นี้นะครับที่ผมว่าก็คือร่ายสี่โคศกสเตเดียมร่ายสี่ย้อนเวลาคำรามสู้ศึกสวมใส่อาวุธให้กับผู้เล่นทั้งสองฝ่ายแล้วก็มอบบวกหนึ่งบวกหนึ่งให้อาวุธของเรา ที่มันดีเพราะว่าเมื่อตัวนี้ลงมาก็จะเป็นการทำลายอาวุธคู่ต่อสู้นะครับถ้าใครมีอาวุธเป็น key หลักนะครับอย่างชาแมนอย่างเงี้ยหรือว่า Rogue เนี่ยครับเจอไอ้โคศกสเตเดียมนี้ลงมานะอาวุธก็จะโดนทำทำลายทิ้งนะครับแล้วก็ใส่อาวุธที่กระจอกกว่าเข้าไปใส่แทน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้า deck meta ที่ win rate สูงสุดนะก็มาดูกันอีกทีนะครับนี่ครับตามตารางนี้เลยนะครับ tier หนึ่งนะครับ midrange ชาแมน Aggro Paladin Mage วิญญาณธาตุ Demon Hunter เจ็บนะครับแล้วก็ Warrior มังกรนะครับ tier A นะครับ tier หนึ่งนะครับก็ win rate เท่าที่เห็นเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์จนถึง Warrior มังกร ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด นะ ส่วน deck tier สองนะครับที่ตอนนี้ฮิตไม่แพ้กันกำลังไต่ขึ้นมานะครับก็จะมีบอนซัมดี้ Death Knight นะครับมี Hunter ค้นพบแล้วก็มีโพโทสเมดนะครับนี่คนเล่นเยอะอยู่นะครับ ที่ผมเห็นเห็นนะก็จะเป็นเนี่ย Hunter ค้นพบบอนซัมดี้ Death Knight แล้วก็โพโทสเมดนะครับที่ สาม deck นี้กำลังจะขึ้นมานะไม่รู้จะ win rate จะเพิ่มขึ้นได้มากกว่านี้หรือเปล่านะแต่มันได้แค่นี้อยู่นะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะยังสู้ deck ต่อยตีอันดับ หนึ่งถึงห้า ไม่ได้นะ win rate เยอะกว่า ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับเอาสั้นๆก่อนแล้วกันสำหรับรวม deck meta นะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ